เอาอีหลีเว้ย บอกพี่บอกพี่บอกเอาพี่บอกนะ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็มา หาตกปลาลำพันชาดให้เราครับ นี่ครับข้างหน้ามันคือลำพันชาดแต่มันหกคัก ไม้เดินไม้ไหมครับ ทางก็หกคัก เพิ่งมีรถผมเดี๋ยวเขามาเนี่ยมันเละครับทางมันเละฝนตก เดี๋ยวเขาจะลงไปย่างลงไปอีกไกลเติบครับ รถเดือดตุ้มเปียเลย ไปกันครับ เดี๋ยวขนของเข้าไปของ ผมมาแค่2คันครับมันนี่ เพราะว่าเขาย่างไก่จักหน่อย อุ้ย ไป เสือกไปน้องนะ ไป เฮ้ยหก มันทางรถยนต์เขาพอถึงครับ เวลาเขาจะมาเก็บกู้มันเนี่ยเขาจะกู้ยังไง ทางรถเขาทางไหนวะ มันเป็นไอ้ป้าหญ้าแซงหลายครับจงอ่างหลายที่พี่น้อง นี่จงอ่างได้นี่ เพราะมันมีแต่เขี่ยเลยจงอ่างก็มีครับ คุณครับมันสัตว์อยู่ใน เรา ไม้นี่เขาลำบากครับ พอดีเขามาสองคนครับเสียโจ มากับเสียโจสบายดีรีสอร์ท ฮัลโหล สวัสดีครับ มันหรอบ่ <laughs>
มาครับมาท่านไหนเห็นหนังอยู่เฮ้ย
ฮะ
เรือ
คือเรือป่ะ
เพื่อนน้ำไหล
เอา
ทางอากาศก็มาตัวนี้ หน่วยซิวบ่
ก็ได้คือเรือมาเนี่ย
ข้ามไปมันก็ไปยาก
โอ้บริการดีใช่ปะ
บริการดี
ฮะ
พอดีเดี๋ยวขึ้นก่อไผ่พร้อม ไปไผ่พร้อมในการ
<laughs> แม่น เรือบริการพร้อมพี่น้องเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยตกมาแล้วเขาขัด อย่าง เออเบรกไว้ที่ใส่ บ่ สิมาน้ำบ่นี่
ไป
ไปได้นี่ไปได้นี่ ว่าอยากให้ขึ้นเรือน้ำปานใดนะ
โอ้ย
มาอยู่ครับ
นี่ครับเขาเสียวมุมเหนือมาแรง สองคันครับลงนี่คันหนึ่งลงนี่คันหนึ่ง เสียโจ้ลงใส่ครับเสียโจ้
ลงใต้ตัวอะไร
เอา
ห้อยตัวนี้ผู้เดียวเพื่อน จุดนี้ให้ตัวดึง ตัวเงี้ยมาหลายมือแล้ว
<laughs>
ไม่อยากเขาเสียสละให้
โอเคได้การเพื่อน
เด่นเลยตัว
ตัวจะไปเล็กห้องเดือนป่ะ
ฮะ
ตัวอยู่ห้องเดือน
แม่น
โอเค
<coughs> ตั้งแต่กับเขาก็มาตัดซอยคือเขาละ
เขาได้ตัวไงเขาขี่เมื่อเราได้เนี่ย
ก็ต้องนับไป
<laughs> โอ้ยท่านหอดใจอยู่พี่น้องเลย ฝนตกแล้ว ไม่ได้ตกปลาบ่แรงเนี่ย น้ำก็เริ่มแห้งขึ้นครับไม่รู้ว่าปลาจะกินบ่ อันนี้เป็น ผมมาเปิดไม้ใหม่ครับผมมาถางกอไผ่ออก ผมมาถางไว้ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก่อนนะครับ แล้ว เสาร์อาทิตย์นี่จะมาลองเบิ่ง เพราะปลามันถือครับแล้วมันเข้ากอไผ่ไหม ปลาเขาหลายครับแต่เมื่อแรกเขาจักตัววะได้ปลา3ตัว รอบสองมาเขา7ตัวว่าได้จักตัวเลย มันเข้าไปใหม่ครับเดี๋ยวมันมาลองเบิ่งใหม่อยู่เนาะ เดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อนครับ แล้วช่วงกลางคืนนี่นะจะเห็นบ่เนี่ย งานแสงบ่พอพี่น้อง ลองติดตามมันครับเบิ่งเอ้ยสิไทยเห็นหรือบ่เห็นกันบ่เห็นผมก็สิตัดออกเนาะ ลองติดตามมันครับพลยานคำมับอยู่ฝนกำลังมืดมาแล้ว ไม่มองอยู่ครับอยู่ในเต็นท์ฟองเต็มเลย ตาไฟนี่นะครับ นะครับลงเงียแหลกพี่น้องปั่นเงียครับ ตะกัวมัน ร้อย กว่ากำครับสองหน่วยนี่ ใส่ตะกัวใหญ่ไปเลย แล้วผมจะลงติ่มไว้ครับมันน่าจะกินดอกช่วงเว้นๆมันน่าจะกินกลางคืนครับ ปัง บีบให้แน่นไปเลยครับ บีบไม่ลืมไปเลยเงี้ยนี่ เฮ้ยเสียงลงบึ้มเลย เนี่ยนี่เอาไปแกนี่ ไปเราลุ้นกันครับมาเนี่ย เปลี่ยนไปคนละทางสิวะ ปลาน้อยเพื่อนปลาน้อย ปลาน้อยใส่7-8 โล
บอกได้ถึงบอกเดี๋ยวเจ้าที่จังไดมันจะออกเจ้าพยายามเอาออกกันนะ
โอ้ยหลุดเพื่อน หลุดอยู่ฟังนี่ไหม
บอก
เฮ้ย
โอ้ขันตัวแรกแห้งมาแล้วก็เอาละมื้อนี้ละ โอ้ยสายอัน
แหกมันแหกมัน
สายขาวเฮาอันมันฟูไว้อันนี้ให้ตัวมีสายอัน เหลือๆบ่
เฮ้ยบ่ได้เอามานำหรอก
บ่ได้เอาอุปกรณ์มาเลย
บ่เลย โอ้ย หลุดพี่น้องหลุดอยู่ใกล้ๆนี่ ดูเรียกแหก มัน แต่ละมาเข้ามากล้องนะยับมากล้องนะข้างหน้า
เดี๋ยวเอาออกจากเฮือก่อนไหม
อันนี้ก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยกล้อง ขาไม่ไพ่ไปบ่ได้ เขาเพียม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 
นะ โอ้อันมันอะไรมันตกได้กวดตกอยู่นี่
อันนี้ก็ โอ้โอ้โอ้เอาจนได้เว้ย โอ้มืดพี่น้องเลย ไปแล้วเลยบ่ได้อันนี้จ้อย เลยออกจากนอกเฟรมเลยขาไปบ่ได้พี่น้องขาตั้งมัดใส่กับกกไม้ไว้
เดี๋ยวเพื่อนเขา
นะเบิ่งยามมื้อเช้าพี่น้องมันกลางคืนมื้อคืนนี่เขาได้ ผมได้ปลาตัวหนึ่ง เส้นโจ้ได้ สอง แล้วหลุดพวกปลาเขาดีครับอยู่แก่ทั้งเมื่อคืน <coughs> มันหลุดไหม ปลาเขาสามตัวได้ตัวเดียวไอ้สี่ตัวปลาเขาสี่ตัว ผมไปไทยครับเพราะกล่องผมมัดติดกับอัน มัดติดกับต้นไม้ไว้ ผมขึ้นมาเล่นอยู่นี่ครับข้างเลยก็ไผ่ไปนี่ ปลาเริ่มเงียบแล้วครับมาบ่อนเลย หยอดสายหยอด เสียนป่าบ่อนได้นี่บ่อนได้ใส่น้ำอย่างเดียว ยอด โอ้โหโอ้โหลึกนี่ว่ะ อ่ะลองลุ้นมั้งครับ กินฟืดคักมัน
วุ่นวุ่น
ปลาหน่อยแล้วเฮ้ยแจ๊ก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 ยังไง ก็ติ่งได้ปะ
อุ้ยโยกพ่อ แม่นวะแม่นนี่เนาะ
ไปกลัวร้อยไปกลัวร้อยยี่ไอ้190 กรัมป่ะเนาะ ไปไงไปแล้วบัดนี้หมู
ครับผมครับผม ผมบ่มักเย็นเป็นชีวิตจิตใจลูกพี่
โอ้ไม้ผมนี่เอียน ของแซ่บตัวหัน
ไปยิงมันเป็นผงบ่ให้นี่
จากเขาไว้ลงไปสำรวจ
บ่ลงไปนะ
นะเขี่ยอยู่ครับ
มองนี่อันเป็นโลก คนละแค่ให้ยาวเนี่ย
นะ ปล่อยนี่ลงไปลิๆๆๆ เสียงแอวอยู่บ่ ปัญหาก็คือ ตอนเช้า มันปลาน้อยมันกวนครับ ปลาใหญ่ก็ กินยากพร้อม แต่ว่ามัน กินกลางคืนครับมันถนัดกินกลางคืนมากกว่า ไป ง่าย3 โมงแล้ว ฮัลโหลบ่ฮัลโหลบ่ อยู่บ่
เก๋ป่ะนี่
ปล่อยบ่ โอ้บ่เกแล้วบ่เกแล้ว
โอ้หลุดเฮ้ย
อ๋ออีกแล้ว
โอ้ย
ชัวสิกินให้
พูดไพ่เขาจะจดเขาบน
เขาก็ไป
เออ
นี่แหละย่อมไหล ท่านมีป่ายไปพี่น้องอยู่นะจุ่มยัน
โอ้หลุดเฮ้ย
เมื่อนั้นผมมาเล่นอยู่นี่ปลาเข้า6 ตัวไม่ได้จักตัวเลย
โอ้ย
ง่างบ่ บ่ง่าง
บ่ หลุด
เอาไหม ปลาให้กินยากอยู่ <laughs> เอาอีหลีเว้ย บอกพี่บอกพี่บอกเอาพี่บอกนะ <laughs> ห่างเลยกูพี่บอกกันเลย เอ้ย ไม้ทรหดโอ้ยอีกแล้วนี่แหละพี่น้องเลย
โอ้เรียบร้อยฮะ
มัดปี ไม่ได้ปลากันยังสี่ละ มันเป็นยังไงบุ รู้ดีครับ
ขาดเลยเพื่อน
ขาดบ่ซ้ายขาดบ่
เออ เอามือเขาอีกแล้วพี่
โอ้ย ทำไม โอ้ยยันคนไปซื้อเงี้ยอีกอยู่ ผู้คนเรียนวืดๆขึ้นมาไป คนละตัวบ่วะ
มันบ่มีตัวเดียวเพื่อน
หยุด เสียบหมละคันสองคันเพื่อปั่นเบ็ดคันให้ไฟ <laughs> อีกพูดละสองสามปั่นก็ถอยพี่น้องเอ้ย
ต้อง